สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จันทร์ 25 มกราคม 64 ก็ได้ทำการติดตั้งระบบน้ำประกอบถังปุ๋ยผสมไปในระบบควบคุมด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือตู้อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณทรู ไฟสีม่วงสีน้ำเงินนี่ก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ต กล่องดำก็คือกล่องอินเทอร์เน็ตนะครับ สวิตช์ magnetic contactor แล้วก็แยกเป็นโซนต่างๆนะครับ วันนี้นำเรียนพี่น้องว่าด้วยเรื่องการตั้งเวลารดน้ำให้พืชนะครับ ในสวน โดยใช้ปั๊มซุปเปอร์ปั๊มนะครับ ซุปเปอร์ปั๊มเกรดดี คำว่าเกรดดีคือนะครับ เราดูคลาสนะครับ อันนี้พี่น้องคลาสตัวนี้คือ 155 องศาฟาเรนไฮต์ ก็แปลว่าขดลวดทองแดงสามารถทนอุณหภูมิได้ถึง 155 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ แต่ตัวนี้จะกินแอมป์มากหน่อย 7.2 แอมป์ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับ เป็นปั๊มขนาด 1 แรงม้านะ 750 วัตต์นะครับพี่น้อง เป็นปั๊มรีดหอยโข่งนะครับ ยี่ห้อมิตซูบิชินะ ซุปเปอร์ปั๊ม ตัวนี้ทนครับ ใช้มาแล้วหลายปี คราวนี้วันนี้นำเรียนก็คือขณะที่เราดูดน้ำเข้าจากท่อเมนหรือท่อหลักท่อใหญ่ 3 นิ้ว เราก็จะมาเข้าข้องอนะครับ ไซส์ยูเนียน แล้วก็ผ่านตัวเหลืองๆนี่คือตัววาล์วกันกลับหรือว่าเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็มาที่กรองปุ๋ยนะครับ กรองปุ๋ยนะ แล้วก็ต่อมายังถังปุ๋ยนะครับ อันนี้เป็นถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยนะพี่น้อง เราก็จะเติมปุ๋ยเข้าไปในถังนี้ ส่วนน้ำที่มันพุ่งมาด้านบนนี่ เป็นน้ำที่เราหลังจากปั๊มแล้วนะครับ ให้มันวนออกมาเพื่อมาเติม ไม่ให้ถังนี้มันแห้ง เราก็ปรับนะครับ ปรับอะไร ปรับวาล์ว วาล์วน้ำออกหรือวาล์วปุ๋ยที่ไปผสมนี่ เราเอาหรี่นิดเดียวนะครับ แล้วก็มาผ่านกรองนะครับ ส่วนวาล์วน้ำเข้าเราก็ให้มากหน่อย ให้มากกว่าวาล์วน้ำออกนะครับ มากกว่าวาล์วปุ๋ยออก อันนี้ก็จะเป็นระบบเติมปุ๋ยน้ำไปกับน้ำ ในนี้ก็ใส่จุลินทรีย์นะครับ ใส่จุลินทรีย์หรือใส่ธาตุอาหารที่จำเป็น เช่นใส่พวกแคลเซียม โบรอนนะ ซึ่งแคลเซียมจะทำให้พืชติดดอกออกผลแข็งแรงไม่ร่วงเหนียวนะครับ โบรอนก็ทำให้พืชเติบโตดี เพราะฉะนั้นสารอาหารเราจะใส่เข้าไปในถังนี้รวมทั้งปุ๋ยน้ำด้วยครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการวางระบบน้ำที่นี่นะครับ ทีนี้พอเราปั๊มจากท่อใหญ่ 3 นิ้ว แล้วผสมปุ๋ยเข้าไปแล้ว มันก็จะออกมายังอันนี้เลยครับพี่น้อง เข้ามายังท่อนี้โค้งนี่ แล้วก็มายังท่อนิ้วครึ่ง พอนิ้วครึ่งเราก็จะไปต่อโซลินอยด์วาล์วหน้าแปลงนู่นเห็นไกลๆนะ ผมจะขยายให้ดูนะ นี่นะครับ เราเรียกว่าโซลินอยด์วาล์ว ที่เห็นก็ขาวนู่นกำลังพ่นในป่านะครับ ป่านั้นเป็นป่าอะไรครับ ป่ากล้วย กล้วยไข่นะครับ อันนี้ก็ซูมเข้ามานะ ซูมเข้าซูมออกให้พี่น้องได้เห็น นี่ก็คือระบบง่ายๆนะครับ แต่เราต้องเสียเวลาทำนิดนึง แหล่งน้ำนะครับ ผมจะเอามาจากอ่างใบนี้ ซึ่งเป็นอ่างซีเมนต์ขนาด 25 คิว เติมน้ำด้วยระบบทางด้านสะดืออ่าง ซึ่งตั้งขึ้นเห็นไกลๆนู้นนะครับ ก็เรียกว่าสะดืออ่าง ที่ต้องเติมเข้าสะดือเพื่อไม่ให้น้ำขุ่นหรือน้ำที่จะมาเติมในอ่างนี้มันเป็นตะกอนครับ วันนี้ก็ทำการล้างเรียบร้อยนะครับ ใสแจ๋วเลยนะครับพี่น้องนะครับ ใสมากเลยนะ เดี๋ยวจะต่อขอบขึ้นอีกประมาณสักเมตรหนึ่งให้บรรจุสัก 75 คิว อันนี้จุได้ที่ 25 คิวนะครับพี่น้อง วันนี้ก็นำเรียนพี่น้องเพื่อได้ติดตามนะครับ บางคนนี่ได้ติดตามเนอะ ก็วันนี้ก็ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ ผ่านไปอีก 1 วัน 25 มกรา 64 จะสิ้นปีอีกแล้วพี่น้อง วันเวลาก็ช่างเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรคิดอะไรก็ขอให้รีบๆทำนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ